สวัสดีครับ ผมซันจาก SC Film Crew ครับ และวันนี้ครับเราอยู่กับรายการรีวิวด่วน รายการที่จะมารีวิวรถแบบเร็วๆนะครับ First Impression วันนี้ครับเราอยู่กับเจ้า Haval H6 HEV แล้วก็ Haval H6 PHEV ครับ โอ้โห นี่ไง เรามาพูดถึงเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Haval H6 PHEV คันนี้นะครับ ได้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และแบตเตอรี่ขนาด 34 กิโลวัตต์ hour รวมพลังกันครับจะได้แรงม้ามากถึง 326 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดเลยครับที่ 530 นิวตันเมตร เร็วแค่ไหน 3 2 1 กดมิดครับ โอ้โห เป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับ รถ SUV ไซส์ขนาดนี้แรงม้า 300 กว่า ที่มีระบบ safety เยอะมากๆนะครับ อ่ะ เครื่องยนต์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ผมเนี่ยชอบมันมากๆ ชอบมันมากกว่าคู่แข่งตรงๆเลยอย่าง MG HS PHEV นะครับ อันนั้นรู้สึกว่ามีการส่งกำลังนะครับที่ไม่เป็นธรรมชาติ คันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ โอเค มันก็เป็นรถไฮบริด เป็นรถ plug-in แหละ มันก็จะมีอาการ ของความเป็น plug-in hybrid อยู่นิดหน่อย แต่ว่าธรรมชาติมากกว่านะครับ
3 2 1ไปเลยแล้วกัน เชี่ยมีเกียร์2ด้วย นี่ไงบอกกัน100เกียร์2เข้า พุ่งเลย
เรื่องอัตราเร่งนะของตัว HEV นะครับเมื่อเทียบกับตัว PHEV เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่แรงสะใจเท่ากับตัว PHEV โอเคด้วยความที่ขนาดแบตเตอรี่นะครับมันต่างกันอยู่ 30 กว่ากิโลวัตต์ hour คันนี้มัน 1 จุดกว่ากิโลวัตต์ hour แล้วก็ตัว PHEV อย่างที่บอกแหละมันคือ 34 กิโลวัตต์ hour ก็พอมันมีประจุเยอะกว่ามันสามารถส่งพลังออกได้เยอะกว่าแรงมันก็จะเยอะกว่าแต่คันนี้ก็ 200 กว่าแรงม้าแรงบิด 500 กว่านิวตันเมตรมันก็ไม่ใช่รถที่ไม่แรงอ่ะคือถ้ากดไป มันก็ไปอ่ะดูดิ แต่แค่ว่าเราไปเจอ PHEV ที่มันแรงกว่าไปแล้วอ่ะพอมันแรงกว่าปุ๊บคันนี้เลยรู้สึกว่ามันเบาๆนิดนึงจังหวะกดเร่งแซงไปเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยความเร็วขึ้นได้สบายๆ คันนี้เนี่ยมีโหมดการขับขี่ครับอยู่มากถึง 8 โหมด จริงๆมันมี 4 แต่ว่ามันสามารถแยกปรับได้ครับระหว่างไฮบริดกับ EV ก็มีโหมด 4 โหมดครับ ก็คือโหมดธรรมดาครับ โหมดประหยัด โหมดสปอร์ต โหมดพื้นหิมะ ก็ 4 โหมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดพลังงานแบบไฮบริดกับไฟฟ้าได้4คูณ2นะครับ ก็กลายเป็น 8 โหมดนั่นเอง แล้วก็คันนี้เนี่ยยังมี One Pedal Driving ด้วยก็คือโหมดคันเร่งอัจฉริยะ ข้อสังเกตครับ คุณไม่สามารถเปิดได้ตอนคุณขับอยู่ คุณต้องจอดอยู่เท่านั้นมันถึงจะเปิด One Pedal ได้ก็ตลกดีเหมือนกัน คือถ้าสมมติคุณจะใช้คุณต้องเปิดก่อนที่คุณจะออกตัวนะครับ แต่ละโหมดต่างกันยังไง ถ้าคุณอยากจะประหยัดมากที่สุดครับ เข้าโหมดไฟฟ้า โหมด EV แล้วก็เข้าโหมดประหยัด มันก็จะประหยัดที่สุด มันก็จะตัดคันเร่งให้มัน sensitive น้อยลง แล้วก็ใช้พลังงานแต่ไฟฟ้าอย่างเดียวล้วนๆนะครับ แต่โหมดที่เจ๋งที่สุดที่แรงที่สุดที่จะเค้น 326 ม้าออกมาแบบเต็มๆเนี่ย คือโหมดสปอร์ตนั่นเองครับ กดปุ๊บ นี่มีเอฟเฟกต์ sound effect มาให้ด้วย แล้วก็คุณสามารถกด นี่ โอ้ แรงมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยมอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์แบบ two speed นะครับ ก็คือมีมอเตอร์ช่วงเกียร์ในความเร็วต่ำแล้วก็ช่วงเกียร์ในความเร็วสูงนั่นเอง เราจะรู้สึกได้เลยนะว่าเกียร์ของมอเตอร์มันเปลี่ยนตรงไหน คือถ้าสมมุติเรากดไปความเร็วไม่ถึงประมาณ 80-90 เนี่ย รถจะให้กำลังมาประมาณ 50%แล้วพอเกินนั้นเนี่ย รถก็จะให้เพิ่มมา ไม่รู้ว่าจังหวะมันจะพอไหม เดี๋ยวลองดูฮึบกดไปครับ นี่50ปุ๊บ แล้วอยู่ดีก็จะขึ้นมาเลยครับ 75 80%เนี่ยมันจะมี 2 จังหวะของการกดคันเร่งอยู่นั่นเองนะครับ แต่เรื่องพลังครับ พลังที่มันเยอะขนาดนี้เนี่ย เวลาคุณกดเข้าไป เวลาคุณอยู่ในโค้งแล้วกดเข้าไปเนี่ย ค่อนข้างอันตรายเลยแหละ เพราะว่ารถอ่ะมันมีกำลังเยอะมากๆ แล้วด้วยความที่มันเซ็ตช่วงล่างมาแบบนั่งสบายๆ มันจะเกิดอาการนุ่มๆนิดหน่อย พอคุณออกตัวหรือว่าคุณเข้าโค้งอยู่แล้วคุณกดคันเร่งไปเยอะๆเนี่ย รถจะเกิดอาการ torque steer ก็คืออาการหน้าไถลหน้าดื้อขึ้นมาทันที เหมือนรถขับหน้าเลย ยิ่งตอนทำ0ถึง100นะครับ เราเห็นอาการสลิปได้ถึง 2 รอบ ตอนออกตัวไป 1 ทีฟึดพอความเร็วประมาณ 50-60 มันดันฟรีอีกรอบหนึ่ง2 1ไปครับ กดมิดครับ โอ้โห อันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่าในความเร็วแบบนั้นน่ะ แล้วมันเกิดอาการ torque steer เกิดอาการหน้าดื้อคุณต้องสามารถควบคุมพวงมาลัยควบคุมตัวรถให้ได้ดีๆเลยไม่งั้นมันจะสามารถเป๋สามารถไหลออกไปได้เลยอ่ะเป็นเหมือนกันเลยทั้ง 2 คันทั้ง PHEV ทั้ง HEV นะครับ ก็คือเรื่องพละกำลังเนี่ยที่มันเยอะเยอะมากๆ แล้วช่วงล่างที่มันนุ่ม พวงมาลัยที่มันเบาอีก มันทำให้การขับขี่เนี่ยมันต้องทำความเข้าใจกับรถนิดนึง คือถ้าสมมุติว่าคุณเข้าโค้งแล้วกดคันเร่งไปเยอะๆเนี่ย เจออาการ torque steer เจออาการหน้าดื้อแน่ๆ ชัดๆตอกแต่มันน่าจะ under นี่ไง ต้องรู้จักกับมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่เข้าใจมันแล้วคุณไปกดระหว่างโค้งเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดอาการไถลได้เลย คันนี้เนี่ยมอเตอร์เท่าที่ลองนะครับ มันจะขับไฟฟ้าล้วนๆเลยนะ ได้จนถึงประมาณความเร็ว 140 150 อะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่เท้าของคุณ ถ้าคุณกดเยอะ มันก็จะตัดกำลังไปใช้เครื่องยนต์ร่วมด้วยนะ เพราะว่ามันรู้ว่ามันรู้สึกว่าคุณต้องการพลังมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติคุณเลี้ยงๆมันก็ความเร็วประมาณ 104 105 ก็ทำได้ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลย การเข้าโค้งล่ะเป็นยังไงเนี่ยคันนี้เราเข้าโค้งอยู่นะครับ ความเร็วประมาณ 60 ก็ค่อนข้าง นิ่ง คือถ้าสมมุติว่า คุณไม่ไปแกล้งมันอ่ะ คือถ้าสมมุติคุณเข้าแบบไปนิ่งๆเนียนๆเลยเนี่ย รถเนี่ยมันสามารถไปได้เลยแหละ เนี่ย สมมติเราเปลี่ยนเลนครับ 3 2 1 ครับ เนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวรถมีอาการเอน ถ้าสมมุติว่าคุณไปเล่นมัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณขับปกติเรื่อยๆเนี่ย มันค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียว นอกจากการเข้าโค้งที่โอเคแล้วนะ ก็คือจะมีเรื่องของการเก็บรอยหลุมอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดี ดีมากๆ คือด้วยความที่เป็นรถฐานล้อยาวด้วยแหละมั้ง มันสามารถเก็บรอยได้ดีมากๆเลยอ่ะ คือ เจอหลุมเจออะไรสามารถสายเข้าไปได้เลย เพราะว่าด้วยตัวช่วงล่างนะครับ ที่หน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link นะครับ พร้อมกับยางที่แก้มเนี่ยค่อนข้างหนาเลยแหละ มันก็ทำให้การเก็บอาการของพื้นเนี่ยเก็บได้ดี ตัว HEV ตัวนี้นะครับกับตัว PHEV เนี่ยก็แตกต่างกันเยอะเหมือนกัน ตัว PHEV อย่างที่เขาบอกเลยครับว่าเขาเซตช่วงล่างใหม่ ปรับค่า K ของช่วงล่างใหม่นะครับ ถึงจะเป็นฮาร์ดแวร์เดิมก็ตามนะ ปรับค่า K ใหม่ทำให้มันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็จากที่เราขับไปที่ชลบุรีกัน มันก็นุ่มนวลขึ้นจริงๆ พอเรามาขับตัว HEV คันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าจะมีความเนี่ยตึงตังของการลงหลุมอยู่พอสมควรเลยแหละนี่ เนี่ย มันจะไม่เนียนเท่าตัว PHEV เนี่ยลงฝาท่อไปเนี่ย มันจะไม่เนียนเท่า คือถ้าสมมุติคุณอยากได้รถที่นั่งสบายจริงๆอ่ะ PHEV ทำช่วงล่างออกมาได้นั่งสบายมากกว่า ไอ้ตัวนี้ ออกแข็งกว่านิดหน่อย เรียกว่าตึงตังแล้วกัน แต่ว่ามันก็ยังมีความนุ่มๆย้วยๆอยู่ ถ้าสมมุติแบบเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกได้ว่าช่วงล่างมันเอ็นไปเอ็นมา มี body roll ของตัวรถอยู่พอสมควร เนี่ยอะลงหลุมไป เออ นี่ลงหลุมไป มันก็โอเคอะ ลองช่วงล่างสักหน่อยดีกว่า ถนนนี้ อึ๊บอึ๊บเนี่ยจะมีอาการตึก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 ของช่วงล่างขึ้นมา นี่อะฝาท่อไป มันก็จะตึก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 กว่าตัว PHEV ตัว PHEV เนี่ยมันคือลูดอะไรเงี้ยเนียนๆได้เลย ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เรื่องความปลอดภัยครับ คันนี้มีค่อนข้างแน่นมากๆ ถ้าคุณค่อนข้างเป็นคนขี้รำคาญเนี่ยรถคันนี้จะเป็นรถที่น่ารำคาญมากเพราะว่ามันเตือนตีตูตาตีเต็มไปหมดเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้รำคาญอะไร มันก็เป็นระบบที่ช่วยคุณเวลาคุณเกิดเผลอหรืออะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้ ชีวิตคุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ หน้าจอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหน้าจอ 12 นิ้วนะครับ ด้านหน้าเป็นหน้าจอ 10 นิ้ว แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวมาตรวัดอะมันค่อนข้างเล็กไปหน่อย ผมอยากให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ อ๋อ แล้วก็จอกลางผมไม่ชอบแค่ว่าแอร์มันต้องถ้าอยู่ Apple CarPlay แอร์มันยังต้องกลับไปอยู่ใน Haval แล้วก็ปรับตรงนี้ มันค่อนข้าง หลายชั้นหลายเชิงไปหน่อย แต่ก็ยังดีว่ามีshortcut ของการเป็นกับ Apple CarPlay ให้ตรงนี้ก็ยังดียังดี เรื่องการเก็บเสียงครับ คันนี้เนี่ยเราอยู่ความเร็วประมาณ 115 ก็ เสียงยางเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าในความเร็วต่ำๆนะครับก็จะดีหน่อยเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็น EV มันก็เงียบแล้วมันก็ในความเร็วต่ำๆมันเก็บเสียงค่อนข้างโอเคอยู่นะ เวลามีรถบรรทุกหรืออยู่อะไรข้างๆอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บได้ แล้วก็มันจะมีเสียงสังเคราะห์เวลาเราความเร็วต่ำๆแล้วเป็นโหมด EV ก็จะมีเสียงสังเคราะห์ให้คนอื่นรู้ว่าเอ้ยฉันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เขาคิดมาเยอะนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย EPS ครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็ปรับได้ 3 โหมดนั่นเอง ก็สมมุติคุณกดเข้ามา อยู่ตรงนี้ข้างล่างสุด มีเบาสบายแล้วก็สปอร์ต ก็เท่าที่ผมลองผมชอบสปอร์ตมากที่สุด มันให้น้ำหนักที่กำลังโอเค ถ้าสมมุติว่าเบากับสบายเนี่ยมันก็เบาสบายแล้วเกินไปหน่อยด้านหลังเบาะหลังนั่งค่อนข้างดีนะครับ มีแอร์หลังมาให้นะครับ มี panoramic sunroof สามารถเปิดได้ สามารถใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ ภายในก็ค่อนข้างสวยงามเลยแหละครับ เพราะว่าเป็นรถฮาวาวก็รถสไตล์รถจีนมันก็จะมีความสวยงามตามท้องเรื่องอยู่แล้ว เรื่องการชาร์จครับ คันนี้เนี่ยเป็น PHEV ก็คือ Plug-in Hybrid สามารถเป็นระบบ Hybrid มีเครื่องยนต์แล้วก็สามารถชาร์จไฟเข้าไปได้ด้วย คันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ 34 กิโลวัตต์ hour สามารถชาร์จเต็มนะครับ ถ้าคุณใช้ DC เนี่ย0ถึง80 นะครับ ภายในเวลาเพียงแค่ 35 นาทีประมาณนั้น แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณชาร์จเต็มมันจะขับได้ประมาณ 201 กิโลตามที่เขาเคลมนะ แต่ว่าขับได้จริงๆ มันก็ประมาณ 150 กิโล 160 กิโลก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้เจ๋งตรงที่ว่ารถเป็นรถ PHEV นะครับ ได้ระบบ เสียบชาร์จที่เป็น CCS Type 2 แบบเต็มระบบแบบชาร์จไว Quick Charge มาให้เลย ปกติมันจะเป็น AC Type 2 เปล่าๆนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาแบบ 6 ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย พออันนี้มันเหลือแค่ 30 นาที มันดูใช้งานได้จริง ใช้งานได้แบบ โอเคมากกว่า แล้วเราต้องขอขอบคุณนะครับ Great Wall Motor One เทพารักษ์นะครับ ที่ให้ Haval H6 HEV พวกเรามาทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง PHEV กับ HEV มันต่างกันยังไง ก็ แล้วแต่แหละ คือถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคันนี้ราคา1.2 ล้านเนี่ย ก็พอแล้ว แรงพอแล้ว นั่งสบายพอแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากได้ระบบไฟฟ้าที่แบบเต็มกว่านี้ คุณก็ไปตัวท็อปที่เป็น PHEV ซึ่งตอนนี้มันไปอยู่ในราคา1.6 ล้านกว่าๆมันก็แพงกว่าแบบเยอะเหมือนกันนะ อันเนี้ยเรากลับรถมา ลองกดออกไหม เนี่ย คุณต้อง ตั้งใจขับรถคันนี้พอสมควรถ้าคุณกดมิดไปเมื่อกี้ล้อฟรีเลยอะ โอเคแล้วเราก็ไปขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Haval H6 PHEV เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ ที่ขับได้เยอะจริงๆ ได้100กว่ากิโล มันขับได้ประมาณ 150-160 กิโลเมตร แล้วก็ชาร์จใช้เวลาแค่ประมาณ 35 นาที ก็ถึงประมาณ 80%จากศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้โอเค แล้วก็เรื่องอื่นๆครับ ภายนอกภายในดูสวยงามแบบสไตล์ Haval อยู่แล้วล่ะ ก็ถ้าใครชอบก็เป็นตัวเลือกที่โอเคนะครับ คือภายนอกก็ดูหรูหรา ภายในก็ดูหรูหราเช่นกัน ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกไปแหละ ขับสนุกขับมันมากๆ 300 กว่าแรงม้า แรงบิด 530 นิวตันเมตร กดคือพุ่ง กดคือพุ่งอย่างเดียว ถ้าคุณอยากให้มันพุ่งแบบสุดๆ ก็ Sport Mode คือสุดยอดแล้ว แล้วก็เรื่องช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่ดีมากๆสำหรับการเป็นรถ SUV โอเค แล้วนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ SC Film Crew ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew นะครับซันนี่เทพของ JJ นะครับ แล้วก็ของเพื่อนๆทุกคนจะลิงก์มาให้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับ ที่ให้ Haval H6 PHEV เรามาคันนี้นะครับโอเค แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับ คือพี่หนาวให้เรามาถ่ายคลิปเจ้า Haval H6 คันนี้ด้วย ก็ใครอยากติดตามก็ไปดูช่องพี่หนาวได้นะครับ พี่หนาวมีรีวิวแบบเต็มๆรอบคัน แล้วก็มีรีวิวแบบที่วันนี้เรามาทำก็เรื่องเครื่องยนต์อะไรเงี้ย ก็ไปดูช่องนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ แสบตาสุดๆไปเลย